เอาแล้วครับทุกคนมีภาพหลุดจากสายข่าวคนสำคัญครับผม ซี อาร์ เซเว่น กับเมสซี่ครับ มีโอกาสมากครับที่จะมาในกิจ Record Breaker นะครับ สิบเอ็ด ธันวาคมนี้อีก สาม วันเนี่ยเหรอ แต่จริงไหมนะครับ เรามาดูคาดการณ์นี้กันเลย ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนะครับข่าวไว รบกวนติดตามช่อง My Game เป็นกำลังใจให้กันหน่อยนะครับ ขอบคุณครับ
ร้านเติมเกม Cookie Land Shop เติมง่ายเติมไว ประหยัดกว่าเติมเอง ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย มีผู้ติดตาม หนึ่งแสนกว่าคน เติมสนุกไม่มีสะดุดต้อง Cookie Land Shop ทิ้งลิงก์ไว้ใต้คลิปนะครับ ตรงคำอธิบาย แอดไลน์กันไปได้เลย
สวัสดีครับทุกคนอยู่กันในเกม FC Mobile กับช่อง My Game กันเหมือนเดิมนะครับ วันนี้ครับเช้าวันจันทร์ที่ แปด ธันวาคมนะครับ เป็นยังไงกันบ้างครับกับเกมตอนนี้นะ เบื่อเบื่อกันบ้างหรือยังครับ หรือว่าสนุกไหมหรือว่าเป็นยังไงบ้างนะครับ พอดีว่าเมื่อคืนครับมีข่าวน่าตกใจนะครับ อาจจะแก้เบื่อได้หรือเปล่านะนะครับ หลุดออกมาครับข่าวหลุดจากสายข่าวคนเดิมนะมาดริดดิต้าครับ จากเดิมนะครับถ้าเราดูในปฏิทินนะครับ เราก็จะเห็นว่าวันที่ สิบเอ็ด ธันวาคมพฤหัสนี้แล้วนะอีก สาม วัน ก็จะมีกิจย่อยนะครับ Record Breaker นะครับผู้ทำลายสถิตินะครับเข้า แล้วเราก็พอจะทราบรายละเอียดคร่าวๆของมันนะครับ ว่าเป็นกิจย่อยนะนะครับ แล้วก็มีระบบชาร์ตอะไรเงี้ยครับ มันจะมาแทนที่กิจเก่าก็คือ Libertadores นะครับ Record Breaker นะครับก็จะมีจิ๊กซอว์มีโทเค็นให้เราแลกนะครับ ไปแลกเพชรไปแลกแต้ม rank up นะครับแลกชาร์จได้ด้วยนะ แล้วก็อาจจะต้องให้เรายิงประตู หนึ่งพัน ลูกด้วยนะครับ นี่ข้อมูลเก่าคร่าวๆนะ ประเด็นของคลิปมันอยู่ที่เมื่อคืนนะครับมาดริดติสต้าครับเขา repost เพื่อนของเขานะครับอลองโซคนเดิมนั่นแหละครับ ที่เขาจะ collab กันในการทำภาพนะครับ ก็เลยหลุดนักเตะออกมาเป็น Record Breaker Prediction นะครับ ย้ำว่า Prediction นะครับ โพสออกมา สองภาพเด่นๆ ไปเลยครับผม เมื่อตอนเวลาประมาณตีสองเมื่อคืนนะครับ แล้วการที่สายข่าวคนนี้นะครับมาดริดติสต้ากับเพื่อนเขาเนี่ยโพสนะครับเชื่อถือได้มากน้อยแค่ไหนนะ เราก็ต้องย้อนประวัติศาสตร์กันหน่อยนะ ย้อนอดีตกันนิดนึง เพราะว่าเมื่อตอนก่อนที่กิจ Glorious Era นะครับกิจยุครุ่งโรจน์จะเข้าเนี่ยเขาก็โพส prediction เหมือนกันครับ คล้ายๆกันเลยนะ โพสเมื่อวันที่ สิบห้า พฤศจิกายนนะล่วงหน้าก่อนกิจเข้า เจ็ด วันนะครับกิจไอ Glorious Era นะครับ เราก็เลยมาย้อนดูความน่าเชื่อถือกันนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูภาพของกิจ Record Breaker นะ ก็จะเห็นได้เลยว่ามีความตรงนะครับประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์นะครับ มีตัวที่ไม่ตรงอยู่แล้วครับแน่นอนนะ ที่ไม่น่าจะตรงก็ บุสกัตนะครับ แล้วก็แกเรตเบลเงี้ยครับ ซาวกาโด นะครับ แล้วก็โซชานะ แต่ที่เหลือนะครับตรงหมดนะ อาร์ เก้า ซีดานเนี่ยครับ เอโลนะครับบุฟฟอนลาอูนะครับเดลเงี้ยครับตรงนะซาอลองโซ นะครับ ส่วนตัวที่อยู่อิตาลีเนี่ยเดี๋ยวต้องรอดูกันนะครับ แต่ส่วนตัวก็คิดว่าออกมาตรงนั่นแหละครับ หมายถึงที่มากับยูเว่นะครับ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งภาพเก่าที่เขา spoil มานะนะครับ ก็ดูคร่าวๆนะครับ ก็จะเห็นได้ว่าตรงสัก แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เลยครับ เดี๋ยวนะหาตัวที่ไม่ตรงอยู่นะครับตัวที่ไม่ตรงนะก็จะมีวิดิตนะครับที่ไม่ตรงแล้วก็ยาลี่ลิทมาเน่นนะ แต่ที่เหลือเนี่ย ตรงหมดนะครับเนี่ย อืมไม่ตรงอยู่สองตัวนะครับในภาพนี้ สิบหกนะสิบเจ็ดตัวไม่ตรงสองนะครับ ก็ถือว่า แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ได้นะ ก็แต่ละภาพก็จะมีไม่ตรงประมาณ สองสาม ตัวนะครับเพราะฉะนั้นกับภาพที่เขาโพสต์ล่าสุดเนี่ยก็เลยเอามาให้ดูกันนะครับแต่ก็ย้ำว่าเป็น prediction เหมือนเดิมนะครับผมแค่เชื่อว่าการที่เรารู้ล่วงหน้านะมันทำให้เราวางแผนการเล่นการซื้อนักเตะได้นะครับคิดว่าข้อมูลนี้น่าจะเป็นประโยชน์นะครับ เพราะว่าภาษีมันแพงจริงๆนะ สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ หรือจิ๊กซอว์กว่าจะเก็บได้ครับแล้วถ้าไปแลกตัวที่มันได้ตำแหน่งซ้ำนะครับ ก็ซวยนะครับอย่างเรารู้ว่าอย่าง week สี่เนาะตูราม อาร์ บี จะมาอย่างเงี้ยครับตำแหน่ง อาร์ บี เราก็คงไม่ไปแลกดัมฟี่อะไรเงี้ยครับประมาณนั้นครับ เรามาดูภาพแรกกันดีกว่านะครับนี่เลยครับผม หลุดมาแบบโหดมากเลยครับ จริงๆใจจริงผมก็ไม่ค่อยอยากจะเชื่อนะ ว่า ซี อาร์ เซเว่น นะครับโรนัลโดกับเมสซี่จะมาในกิจเล็กนะครับ เนาะก็เดี๋ยวรอดูกันนั่นแหละครับเพื่อนๆอีกสามวันเองอ่ะนะ แล้วไม่ใช่มาแบบธรรมดาด้วย มาแบบลายเซ็นครับผมเพื่อนๆคริสเตียโนโรนัลโดกับเมสซี่แล้วก็นอยเออร์นะครับแล้วก็เลวันดอฟสกี้สี่ตัวนี้มาแบบลายเซ็นครับ signature ครับ โอ้ลุ้นกันนะครับว่า จะเป็นยังไงนะ ตัวต่อไปก็จะเป็นลูดิเกอร์นะครับ เตโอเฮอร์นันเดสนะครับฮาคานคาฮาโนกลูนะครับตัวพวกนี้หนึ่งร้อยสิบห้าหมดเลยครับ แล้วก็ตัวต่อไปหนึ่งร้อยสิบสี่ครับมีเอเดซอนอินากี้วิลเลียมนะครับมาเน่ อัลคาบายนะครับแล้วก็วอร์ดพาวซี่นะครับอืม ภาพต่อไปครับภาพที่สองนะ โอ้เป็นนักเตะปัจจุบันนะครับแล้วก็ยังมีลายเซ็นอีกนะภาพแรกสี่ตัวนะภาพนี้อีกสามตัวเป็นเจ็ดตัวนะครับลายเซ็นนะ ตัวแรกเลยครับเออร์ลิงฮาแลนด์นะครับ ตัวที่สองครับเควินเดอบรอยมาแล้วครับ หายไปนานเหมือนกันนะเควินเดอบรอย แล้วก็โคพาเมอร์ครับมาบ่อยนะตัวนี้โคพาเมอร์ ตัวต่อไปครับก็เปดี้ของบาซ่านะครับแล้วก็เทนอาโนของเรอัลมาดริดนะครับ ตัวนี้เป็นตัวร้อยสิบห้าเลยนะครับโอ้ แล้วก็ตัวต่อไปนะครับราฟาเอลเลอาจะมาจริงไหมนะตัวนี้หายไปนานมากครับคิดถึงเลยครับ มาในตำแหน่งปีกซ้ายหนึ่งร้อยสิบสี่ครับ แล้วก็หลุยส์ดีแอสครับเอาเสียดายมา แอล เอ็ม นะครับ แล้วก็ลอนดาโลมาติเนสลามินยามาลก็มาครับแต่มา โอ วี อาร์ ไม่สุดครับมาแค่หนึ่งร้อยสิบสี่นะ แล้วก็กิลมาโดแบ็กซ้ายบูโน่กิลมาไลส์นะครับของนิวคาสเซิลของผมนะ แล้วก็คูโบะนะครับ ก็จะเห็นได้ว่านะครับมีตัวน่าสนใจหลายตัวมากๆเลยนะครับมันก็เลยอาจจะทำให้อันนี้ส่วนตัวนะ ไม่ค่อยเชื่อเท่าไหร่นะนะครับเป็นไปได้เหรอว่ากิจเล็กจะมาขนาดนี้นะ นะครับก็ดูเป็นข้อมูลแล้วกันนะครับเพื่อนๆ หรือว่าจะดูเพื่อความบันเทิงก็ได้นะ นะครับ คิดอย่างไรกันบ้างครับ อืมแต่ว่ามันก็ยี่ห้อมาเดติต้าเหมือนกันนะนะครับ อืม มาดูภาพนี้อีกทีครับโอ้โห ฮาคานคาราโนกูนะครับกาเตโอก็มานะมีแต่ตัวที่เล่นได้นะครับ เห็นมีเพื่อนๆรอนอยเออร์นะนอยเออร์มาแล้วนะครับ แล้วเลวันดอฟสกี้ก็เพิ่งมานะนะครับจะมาอีกจริงเหรอนะครับ ก็คิดว่าคงมีประมาณ สองสาม ตัวนะครับต่อภาพที่คงไม่ตรงนะครับ ยังไงรอลุ้นครับ ก็ชวนคุยประเด็นต่อไปนะครับให้มันครบแปดนาทีนะครับ ก็กับใน Glorious Era นะครับหมวด main เนี่ยเพื่อนๆเลือกใครนะนะครับจอห์นบาร์หรือว่าคาซิยาสนะครับ อืม แล้วก็ประเด็น top สิบนะครับ goalkeeper นะครับจัดโดยเว็บไซต์ Render นะครับ เขาก็จัดมาแบบนี้ครับผมก็ตกใจเหมือนกันนะ ตกใจอะไรตกใจอันดับหกเนี่ยครับ โอลิเวอร์คานหลุดไปอยู่อันดับหกเลยจริงเหรอ นะครับ ส่วนตัวไม่ค่อยเจอนะตัวลายเซ็นเนี่ยครับเจอน้อยอยู่นะ มีใครอ่ะ ได้แล้วเราเล่นแล้วเป็นยังไงบ้างนะผมก็อยากทราบนะครับว่ามันได้อันดับหกขนาดนี้จริงๆหรอนะครับ กากขนาดนั้นเลยเหรอนะครับ ก็อันดับหนึ่งผมเห็นด้วยนะผมใช้อยู่นะครับคู่ตัวเนี่ยเหนียวเหนียวมากๆนะครับแนะนำเลยนะครับ อันดับสองก็ชไมเคิลนะอันดับสามเซวิกอันนี้เห็นด้วยครับไอ้เจ้าหัวโลนเนี่ยยังเก่งอยู่เลยครับ ถ้าใครอยากได้โกตัวไม่แพงเกินไปนะผมว่าเซวิกเนี่ยตอบโจทย์ที่สุดครับ ก็ลองไล่ดูนะครับว่าตัวไหนเพื่อนๆคนไหนอยากได้โกนะ วันเดอร์ซานะครับก็ยังติดอยู่เลยนะ โอ วี อาร์ หนึ่งร้อยเก้า ติดที่อันดับแปดนะครับ โอเคครับคลิปนี้ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณทุกคนที่ฟังจนจบครับ สวัสดีครับ